เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Card Shop Simulator part ที่ 3 กันแล้ว นี่มีคนเข้าร้านมาแล้ว แต่ไม่ใช่คนซื้อนะ <laughs> มาให้เมลเราเฉยๆครับคนนี้ เราซื้ออะไรไว้เนี่ยเมื่อ part ที่แล้ว เราซื้ออะไรไว้อ๋อเราซื้อแบบการ์ด shiny ไว้ด้วยเหรอเนี่ยอ่ะรับมาแล้วกันนะ ซื้อมาแค่ใบเดียวเหรอแล้วอันนี้อะไรอ่ะอ๋อเราซื้อการ์ดสีเหลืองทิ้งไว้นี่โอเครับมาแล้วกันนะการ์ดสีเหลืองมันขึ้นเหรอเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยใช่ไหม อ๋อการ์ดรูปดาบมันลดราคานะเราก็เลยซื้อมาไว้แล้ววันนี้ข้าวเป็นไงบ้างเนี่ย อีก2วันการ์ดสีม่วงจะขึ้นราคานะแล้วก็อีก3วันการ์ดไอ้รูปดาบนี่ก็จะขึ้นราคาเหมือนกันส่วนโลกเอ็ดนี่เราต้องรีบขายแต่ไม่มี <laughs> เราไม่มีการ์ดโลกเอ็ดอยู่แล้วนะ คนนี้เขาต้องการอะไรเอ่ยคนนี้เขาต้องการซื้อใบนี้เรา 3.7 เหรียญตอนนี้มันราคาลงอยู่นะ ขายให้ดีไหมเนี่ย <laughs> ขายให้ดีไหมเราขายให้เลยแล้วกันนะเราจะเอาหัวใจได้ไงผมขายให้ครับเราจะได้หัวใจเพิ่มขึ้นนี่โอเคเรียบร้อยขายให้ <laughs> เราขายให้หมดนะถ้าเป็นลูกค้าเราเนี่ยเราควรจะขายให้ลูกค้าที่มาคุยนะเพราะว่ามันจะได้หัวใจเพิ่มอ่ะแล้วจะได้เพิ่มแบบความนิยมของร้านเรานะวันนี้ลูกค้าหมดแล้วเหรอไม่เอานะ <laughs> ลูกค้าหมดแค่นี้หรือเปล่าเนี่ยไหนเราดูการ์ดก่อนสิการ์ดที่เราแบบราคาขึ้นมีไหมเนี่ยเอ้ยใบนี้แพงอยู่นะเนี่ย6 บาท 6 บาทควรขายดีไหมเนี่ยเก็บไว้ก่อนก็ได้มั้งเพื่อมันขึ้นอีกนะเอานี่เย็นแล้วเหรอ เอาวันนี้ลูกค้ามา2คนเองเหรอ ลูกค้ามันจะมาน้อยเกินไปไหมเนี่ย <laughs> ลูกค้ามา2คนเองนะแล้วก็วันนี้การ์ดตัว A ราคาลงตอนนี้เรามี quest ที่ต้องหาการ์ด rare ให้ลูกค้าด้วยนะการ์ด rare การ์ด rare ใบนี้การ์ด rare แล้วเนี่ยแต่เป็น shiny ด้วยอ่ะไม่เอา <laughs> ไม่ให้ครับหาการ์ด rare ใบอื่นนี่ก็การ์ด rare นะใช่ไหมเอ้ยนี่ก็การ์ด rare นี่โอเคเราซื้อใบนี้ก็ได้นะ ไอ้ใบนี้มันไม่ใช่การ์ด rare ดิการ์ด rare มันคือใบที่เป็นสีทองนะก็มีแค่ใบนี้ดิ29 เหรียญเลยอ๋อแพงจัง <laughs> มีแบบถูกๆกว่านี้ไหมอ่ะแบบขอถูกๆหน่อยอ่ะเหมือนจะไม่มีการ์ด rare ถูกๆเลยอ่ะมีแต่ใบนี้ราคา29 เหรียญอ่ะเราไม่ซื้อให้หรอกนะ <laughs> มันแพงเกินไปอ่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราซื้อการ์ดตัว A ทิ้งไว้ดีกว่านะการ์ดตัว A ก็มีใบนี้เราซื้อการ์ดสีม่วงด้วยก็ได้นะเนี่ย การ์ดสีม่วงนี่ซื้อไปซื้อไปเราจะซื้อตัว A กับการ์ดสีม่วงแล้วกันนะซื้อใบนี้ไปด้วยดีไหมเนี่ยใบนี้มันคือการ์ดที่ถูกแบนนะราคามันก็เลยลดลงอ่ะถ้าเราซื้อมันจะขึ้นอีก2วันนะซื้อทิ้งไว้ก็ได้นะเดี๋ยวมันก็ราคาขึ้นอ่ะซื้อมาเลยแล้วกันโอเคเรียบร้อยแต่วันนี้นี่ร้านปิดไวมากเลย <laughs> ลูกค้าน้อยนะช่วงนี้อ่ะแล้วก็อันนี้เราเปลี่ยนได้ไหม เอ้ยนี่ไงมีที่ให้ใส่แล้วโอเคไอ้ที่มันเป็นผ้าม่านเหล่านี้เราไม่รู้ว่ามันใส่ตรงไหนนะหาไม่เจอเราเคยซื้อคอลเลกชันที่มันเป็นผ้าม่านมาไม่เห็นมีที่ให้ใส่เลยนะ เนี่ยมันไม่มีที่ให้ใส่เลยโอเคไม่เป็นไรแล้วกันนะตอนนี้เราเข้านอนดีกว่าเดี๋ยวเราไปเปิดร้านพรุ่งนี้เช้าต่อทำไมลูกค้าเรานี่เข้าน้อยจังเลยเนี่ย <laughs> เข้าแค่2คนเองนะ วันนี้ลูกค้าจะมาน้อยทำไมลูกค้ามันน้อยทุกวันเลยเนี่ย <laughs> ช่วงนี้นี่ลูกค้าน้อยทุกวันเลยเรารีบเปิดร้านเลยแล้วกันนะวันนี้เราขายการ์ดอะไรดี การ์ดไหนแพงไหมเนี่ย การ์ดมันไม่ค่อยแพงเลยเราไม่ค่อยมีการ์ดแพงๆเลยนะเรารอมันขึ้นราคาก่อนดีกว่าอันนี้มีข้าวมาไหมข้าวอะไรเนี่ยเหมือนนี้จะเป็นข้าวเกี่ยวกับการแข่งการ์ดนะเนี่ยมันมีไอ้ข้ามพลังนี้อีกแล้วนะ <laughs> เมื่อ part ที่แล้วเราเพิ่งตอบผิดไปเองนะเนี่ยอันนี้มีเมลมาโอเค รับเมลก่อนรับเมลก่อน อุ้ยเราซื้อการ์ดไปเยอะเลยเหรอ เราซื้อมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> ซื้อมาเต็มเลยนะโอเคซื้อมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็คนนี้มาคุยกับเราว่าไงเควินมาบ่อยนะเนี่ยคนนี้ เควินต้องการ trade Serpent Stag กับใบนี้ใช่ไหม เฮ้ยเราคุ้มนะเนี่ยเรา trade เลย <laughs> เรา trade เลยแล้วกันนะเอาหัวใจเพิ่มด้วยโอเคแล้วเจอกันนะนี่ trade แบบคุ้มค่าครับ <laughs> หลอกครับหลอกเด็กหลอกเด็กแล้วหลอกแลกการ์ดกับเด็ก <laughs> เอาการ์ดแพงๆมาไง ตอนนี้ไม่ค่อยมีการ์ดอะไรแพงๆขายนะเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันรอวันที่มันขึ้นราคาแล้วใส่ tag ให้การ์ดเราหน่อยดีกว่านะ ใส่ tag ให้ใบนี้แล้วกันนี่ลูกค้ามาซื้อหน่อยเร็วนี่เราเพิ่มความสนใจให้ลูกค้านะเดี๋ยวลูกค้าก็จะมาซื้อการ์ดใบนี้เยอะขึ้นแต่มันก็อาจจะไม่ซื้อ <laughs> มันเป็นไปได้ที่อาจจะไม่ซื้อนะเพราะว่าไม่ค่อยซื้อเลยอะเอานี่คนนี้มาหาเราคนนี้น่าจะไม่ซื้อการ์ดนะเป็นเหมือนกับเป็นใครสักคนในครอบครัวเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่ารู้จักกับพ่อเรานะคนนี้ คุยคุยไปแล้วกัน <laughs> คุยคุยไปนะแล้วก็อันนี้มี quest อันใหม่นี่คืออะไรอะต้องการการ์ด shiny ที่มีพลัง3นะ การ์ด shiny ที่มีพลัง3เหรออ๋อพลังก็คือตรงด้านซ้ายนะที่เป็นตัว V ตัวอะไรนั่นอะ3ก็คือ3ขีดนะ shiny ที่เป็น3มีใบนี้อยู่อู้ราคาโคตรแพงไม่ให้ <laughs> แล้วมันก็ไม่ตรงเงื่อนไขด้วยนะเพราะว่าอันนี้มันแค่พลังหนึ่งเองอะเนี่ยพวกเนี้ย แล้วมันให้ตังค์เราน้อยจังอะ อ๋อให้10 บาทนะก็ไม่น้อยนี่นะ10 บาทงั้นเดี๋ยวเราหาซื้อให้ก่อนใบนี้พลัง7นะ ราคา8 บาทก็โอเคได้อยู่นะเนี่ยแต่หาใบอื่นก่อนเผื่อมีใบอื่นด้วยมีใบอื่นถูกๆอีกไหมอะไม่มีเลยนะต้องซื้อใบนี้เลยอะซื้อมาแล้วก็การ์ด rare เหมือนจะไม่มีเหมือนกันปะการ์ด rare เราก็อยากได้เนี่ยเอ้ยมีใบนี้10 บาท แล้วลูกค้ามันจะหนีไปก่อนไหมเนี่ยเราต้องซื้อนะใบนี้อะแต่ไม่รู้ว่าลูกค้าจะหนีไปก่อนหรือเปล่านะ <laughs> มันเหลือแค่วันเดียวอะอันเนี้ยการ์ดมันมาช้าเกินไปหน่อยพรุ่งนี้ราคาการ์ดสีม่วงจะขึ้นนะเดี๋ยวเราซื้อการ์ดสีม่วงทิ้งไว้ดีกว่าการ์ดสีม่วงอ่ะไม่มีเลย มันจะไม่มีการ์ดสีม่วงเลยนะ ไม่มีการ์ดสีม่วงเลย <laughs> วันนี้ไม่มีการ์ดสีม่วงเลยเนี่ยเดี๋ยวเราซื้อแค่นี้ก็พอเอาตังค์ไม่พออย่างนี้เราก็เสร็จ quest ไม่ได้ดิเราต้องเลือกนะเนี่ยงั้นเราเอาใบนี้ออกก่อนละกันนะซื้อใบ10 บาทก่อนละกัน นี่เช็คเอามาโอ้โหตังค์ไม่พอเฉยเลย <laughs> แล้วก็วันนี้ลูกค้าก็ไม่ค่อยเข้าเลยเนี่ยทำไมลูกค้ามันแบบน้อยจังเลยอะช่วงนี้แบบลูกค้ามาแค่ 2-3 คนเองนะความนิยมร้านเรามันต่ำยังไงเอ้ยใบนี้เพิ่มมา7 บาทเลยอุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ขาย <laughs> พรุ่งนี้ต้องขายแล้วใบนี้ วันนี้ลูกค้าก็เงียบเหมือนเดิมลูกค้ามันจะมาแบบเยอะๆในวันเสาร์อาทิตย์แน่เลยนะช่วงวันธรรมดาลูกค้าน่าจะน้อยอันนี้ขายเลยใบนี้มันขึ้นราคาแล้วใบสีม่วงมันขึ้นราคาเราขายหมดเลยแล้วกันนะ ใบนี้เก็บไปก่อนก็ได้นะ อันนี้เก็บไปก่อนเราจะขายการ์ดสีม่วงโอเคเรียบร้อยแล้วก็เปิดร้านเลยเรารีบเปิดร้านเลยนะเนี่ย quest มันหายไปแล้วอะไม่ทันแล้วดิ เพราะว่าถ้าเหลือ1วันเนี่ย quest มันจะไม่ทันแล้วนะก็คือว่าทำไม่ได้แล้วถ้าเราไม่มีการ์ดให้วันนั้นก็คือไม่ทันแล้วนะแล้ววันนี้มีการ์ด shiny อีกไหมอะต้องการ shiny ที่พลังเยอะๆหน่อยมีใบนี้พลัง1เอ้ยใบนี้พลัง3ราคาถูกด้วยซื้อ <laughs> ใส่ตะกร้าไปก่อนเลยนะแล้วก็คนนี้ดีแคนมาหาเราเอาของมาให้เรานะนี่ของอันนี้แล้วก็มี quest ใหม่ให้เราด้วย quest ใหม่เราอุ้ยอันนี้ <laughs> พื้นรูปคนตายแล้วเนี่ย เอานี้ไหม quest นี้คือเพิ่มคะแนนไอความนิยม 11 นะ ไม่รู้มันเพิ่มยังไงเหมือนกันนะ นอกจากแบบคุยกับลูกค้าเนี่ย อ่ะเราเอามาแล้วกันนะ แล้วก็เลือก tag ด้วย เอา tag อันนี้แล้วกันราคาการ์ดเพิ่ม โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็รับเมลด้วย นี่รับเมลมา ฉีกซองดูครับ นี่การ์ดที่เราซื้อมาโอเคเรียบร้อย แล้วก็มีข้าวใหม่วันนี้ การ์ดตัว M จะขึ้นราคานะอีก 3 วัน โอเค เอ้ยนี่ลูกค้าซื้อการ์ดที่มี tag แล้ว ขอบคุณมากครับ นี่ซื้อการ์ดกันเต็มเลย วันนี้ขอให้ลูกค้าเยอะๆหน่อยนะ <laughs> ลูกค้าขอแบบเยอะๆหน่อยได้ไหม คนนี้ชื่อบีมาหาเราอีกแล้ว คนนี้ต้องการขายการ์ดใบนี้ให้กับเรานะ เขาขายแค่7 บาทด้วยนะเนี่ย ใบนี้ราคา 10 บาทเลยอะเราซื้อ <laughs> ผมซื้อนะครับ ผมซื้อ โอเค ขอบคุณมากครับ แต่พรุ่งนี้ราคาจะลดปะเนี่ย อ่ะ เรารีบขายก่อนละกันนะ อย่าบอกว่าลูกค้าหมดแล้วอะ เอ้ยลูกค้าจะหมดเร็วแบบนี้ไม่ได้นะ ลูกค้าใกล้หมด เอ้ย อันนี้ อ๋อ อันนี้มีทัวร์นาเมนต์มาใช่ไหม เดี๋ยวอีก1 วันทัวร์นาเมนต์จะมาแล้วนะ ทัวร์นาเมนต์การแข่งเนี่ย เอ้ยแล้วเมื่อกี้เราเห็นอะไรด้วยอะ อันนี้อะไรอะอ๋อ นี่คือซื้อไอ้นี่เหรอซื้อ booster นะ แต่ต้อง 40 บาทแหละ ตังค์ไม่มี <laughs> ลูกค้าไม่ซื้อการ์ดใบนี้เลยอะเดี๋ยวเราติด tag ดีกว่านะ เออ นี่ติด tag ให้ <laughs> ติดอันนี้ดีกว่าไหม ติดอันนี้น่าจะดีกว่านะ ลูกค้าจะได้สนใจเนี่ย เอ้ยหรือว่าเราเพิ่มราคาดี แต่เพิ่มราคาแล้วก็ไอ้ reputation มันจะลดลงอะค่าความนิยมมันจะลดลงนะ แต่ถ้าเราติดอันเนี้ยค่าความนิยมมันจะเพิ่มขึ้นนะร้านเราอะ ติดอันนี้ก็ได้อะเนี่ย ติดแค่ใบถูกๆอะเนี่ยติดให้ใบเนี้ย <laughs> ลดราคา 50%นะ แต่มันจะได้ค่าความนิยมไง เรายอมติดแบบถูกๆให้ก็ได้ แล้วก็อันนี้ติดไว้ ติดใบแพงๆไว้ก่อนนะ เออ นี่อ่ะติดไปโอเค เอ้า เอาเก็บการ์ดไปทำไมเนี่ย เก็บไปทำไมล่ะ <laughs> เราจะติด tag นี่โอเคเรียบร้อยปิดร้าน ลูกค้ามาน้อยนะ เอ้ยอ๋ออันนี้เราซื้อของไว้นี่ เออลืม <laughs> ลืมไปเลยว่าเราจะซื้อของนะ เราจะซื้อใบนี้นะ แล้วก็มีใบอะไรจะขึ้นไหม มีใบรูปดาบจะราคาขึ้นด้วย ก็มีพวกนี้ราคาจะขึ้นนะ ตังพอไหมเนี่ย ซื้อได้แค่นิดเดียวนะเนี่ย ตังเราไม่ค่อยมีอ่ะ ตังเราโคตรจนเลยนะตอนนี้อ่ะ <laughs> ตังเราจนมากเลยนะ เราซื้อแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง อ่ะ8 บาทซื้อมาแล้วกันนะ แล้วก็ปิดร้านแล้วครับ ปิดร้านแล้ว ปิดร้านไวมากเลยนะช่วงนี้เนี่ย <laughs> ปิดร้านแบบแป๊บๆปิดร้านเลยนะ นี่มีทัวร์นาเมนต์มานะครับวันนี้ การลดราคาอีกแล้วเนี่ย แต่ก็ยังมีการขึ้นราคาอยู่ อุ้ยใบนี้6 บาทเลยอะขึ้น6 บาทเลยนะใบนี้อะเอาไปขาย <laughs> เราไปขายอีก วันนี้ลูกค้าเงียบเหมือนเดิม โอ้ทำไมลูกค้ามันเงียบตลอดเลยเนี่ย ลูกค้ามาเยอะๆหน่อยได้ไหมเนี่ย ร้านเรามันจะเจ๊งเอานะเนี่ย ลูกค้าไม่ค่อยมาเลยนะ เออ อันนี้เราต้องให้ quest ใช่ไหมอ๋อ เราต้องรอก่อน ลืมไปว่าเราต้องรอเมลมาก่อนนะ เดี๋ยวขายการ์ดใบนี้ดีกว่า 16 บาทเนี่ย อันนี้เราติด tag ให้ใบนี้ดีกว่า นี่ใบนี้9 บาท รับมานี้เอาไปส่ง quest นะใบเมื่อกี้ ใบนี้ส่ง quest นี่โอเคเรียบร้อย เสร็จ quest เรียบร้อย เอ้ยอันนี้ลูกค้าคนนี้มันจะเพิ่มค่าความนิยมให้เราใช่ไหม เมื่อกี้มีรูปหัวใจเขียวๆขึ้นมานะ นี่เขาซื้อการ์ดแพงเราแล้ว การ์ดถูกแบนนะเนี่ย <laughs> การ์ดถูกแบนนะใบนั้นอะเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อีก1 วันจะมีอะไรอะแล้วก็อีก1 วันจะมีอันนี้ด้วยอะไรก็ไม่รู้แป๊บหนึ่ง ขอขายการ์ดก่อน <laughs> อุ้ยรวยเลยตอนนี้ เงินเยอะเลยตอนนี้ การ์ดชื่อนี้จะถูกแบนนะอีก1วันการ์ดชื่อนี้เรามีหรือเปล่าเนี่ยเราต้องรีบดูก่อนเรามีหรือเปล่าการ์ดชื่อเมื่อกี้นี้ เป็นตัว L นำหน้านะ มีไหมเนี่ยมันจะไม่มีนะเราไม่มีนะการ์ดใบนั้นอะไปนี่ลูกค้ามา ลูกค้าเอ้ยเราเห็นการ์ดอะไรหุ้ยราคาแพงโคตรใบนี้คนนี้เหมือนจะมาขายการ์ดให้เรานะราคา20 บาทแต่มันจะขายให้เราเท่าไหร่เนี่ย <laughs> คนนี้เขาเปิดการ์ดมาจาก booster pack นะแล้วก็จะมาขายการ์ดให้เราเนี่ยเราซื้อดีไหมเนี่ยลองซื้อดูก็ได้นะเขาขายให้เรา10 บาทนะ ราคาคุ้มเนี่ย <laughs> มันราคา20 บาทนะใบนั้นอะซื้อเลยโอเคเรียบร้อยหัวใจเพิ่มมาด้วยเนี่ยซื้อแบบคุ้มราคาแต่เขาก็ให้หัวใจเราเพิ่มอยู่ดีนะแล้วก็นี้มีลูกค้าโทรมาลูกค้าคนนี้ต้องการการ์ดรูปปากแล้วก็เป็นเซตตัว M ด้วยนะ รูปปากกับเซตตัว M แล้วก็นี่อะไรเนี่ยคนนี้ต้องการมาคุยกับเราคนนี้มันคนในโปสเตอร์คนดังนะคนนี้เขาต้องการให้เราไปพบ10 นาทีเหรอหลังจากเลิกงานนะโอเครอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนรอแป๊บหนึ่งนี่เราได้ใบนี้มานะ20 บาทเลยอะโคตรแพงแล้วก็เดี๋ยวเราเอาการ์ดให้คนนี้ด้วยรูปปากกับตัว M นะผมมีการ์ดรูปปากกับตัว M เอ้ยนี่ไงมีใบนี้อยู่อุ้ยราคาถูกด้วย <laughs> เอาไปเลยนี่โอเคเรียบร้อยแล้วก็หาดูซื้อการ์ดก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้การ์ดจะขึ้นอีกใช่ไหมพรุ่งนี้การ์ดจะขึ้นก็คืออันนี้ การ์ดอะไรอะ ชื่อการ์ดเหรอไอแอมโมนี่คือชื่อการ์ดใช่ไหมเนี่ย ราคามันจะขึ้นนะ แอมโมเรามีไหมเนี่ยลองดูก่อนว่ามันคือการ์ดอะไรเรามีหรือเปล่าเนี่ย เราเคยเจอไหมการ์ดใบนั้นแอมโมแอมโม เหมือนจะไม่มีป่ะเหมือนเราจะไม่มีนะ แอมโมแอมโม การ์ดชื่อแอมโมเหมือนจะไม่มีเลย ใช่เราไม่มีเลยนะการ์ดชื่อแอมโมอะไรนั่นน่ะแล้วก็มีการ์ดชื่อตัว L เนี่ย อะไรควิควิอะไรสักอย่างเนี่ยการ์ดชื่อตัว L นำหน้าเหมือนจะไม่มีเหมือนกันนะแล้วไม่มีทั้งสองใบนั้นเลย <laughs> ไม่มีทั้งคู่เลยนะโอเคเดี๋ยวเราปิดร้านก่อนแล้วกันตอนนี้ปิดร้านเลยครับไอคนที่มันจะให้เราไปเจอนี่มันอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ไปแล้วเหรอเขาไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เรายังไม่เพิ่มเลยนะเนี่ยเราต้องเพิ่ม11ครั้งเนี่ยเหมือนมันต้องใช้แท็กในการติดนะมันถึงจะเพิ่มได้อะอุ้ยวันนี้ลูกค้าจะเยอะ อุ้ยดีเลยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ลูกค้าน่าจะเยอะนะเพราะว่าหยุดเรียน <laughs> หยุดเรียนเนี่ยลูกค้าหยุดเรียนอุ้ย ใบนี้ขึ้นว่า trading คืออะไร trading คือราคาจะคูณ2เหรอ ออกการที่มีคำว่า trading จะราคาคูณ2ใช่ไหม จะราคาคูณ2ในอีก4วันใช่ไหมเนี่ยมันมีแบบเล็กๆอยู่เขียนไว้อยู่อะ ราคาจะเปลี่ยนเป็น double ถ้าถึงอีก4วันข้างหน้า งั้นเราต้องเก็บไว้ดิ <laughs> แล้วใบนี้มีไหมตรงนี้เหมือนจะไม่มีนะโอเคไม่มีนะราคาการ์ดจะขึ้นครับอีก4วันขึ้นคูณ2เลยนะแล้วในนี้มีหรือเปล่าการ์ดขึ้นคูณ2อุ้ยมีการ์ดแบนมาอีกแล้วอะ <laughs> การ์ดถูกแบนมาอีกแล้วเนี่ยใบนี้โคตรแพงเลยนะเวลาขายอะ แล้วก็มีการ์ดดีๆอีกไหมเอ้ยนี่ใบนี้มันจะขึ้นนี่ใช่ไหมเอา <laughs> ใบไหนมีคำว่า trading เราจะซื้อทิ้งไว้นะ โอเคมี trading แค่2ใบนะมีแค่2ใบนี้เท่านั้นเลยแอมมอบอลอ๋อนี่การ์ดใบนี้คือแอมมอบอลนี่ มันคือการ์ดที่อยู่ในข้าวนี่นะมันคือการ์ดที่อยู่ในข้าวนะเราเก็บไว้ก่อนหรือว่าตอนนี้มันคือขึ้นอยู่ ยังหรอกมันยังไม่ขึ้นหรอกใช่ไหมมันน่าจะยังไม่ขึ้นนะเฮ้ยมีหมามาอีกแล้วหมามาทำอะไรอีกเนี่ย <laughs> มาถามชื่อการ์ดดีกว่าเนี่ยเอ้ยนี่ไงโอ้โหมาถามชื่อการ์ดเอ้ยใบนี้เรารู้ <laughs> ใบนี้เราเพิ่งตอบไปนี่ใบนี้เราตอบไปแล้วบอกตีบอสไงจำไม่ได้เนี่ยความจำสั้นนะหมาตัวนี้เนี่ย <laughs> มันเคยมาถามเราแล้วนะว่าใบนี้มันคือชื่ออะไรนะมันถามเราเมื่อ part ที่แล้วถ้าจำไม่ผิดอ่ะไปตอนนี้เราต้องรีบขายการ์ดก่อนลูกค้ามาแล้วการ์ดเราหมดร้านด้วยใบนี้ขายไปนี่ มีใบนี้ราคาแพง ขายไหม การ์ดรูปดาบมันไม่ได้ใกล้จะขึ้นนะขายไปเลยก็ได้มั้งอ่ะขายไปเลยแล้วกันนะคนนี้ต้องการคุยอะไรกับเราคนนี้ไม่ได้มาซื้อการ์ดแล้วนะเพราะว่าไม่มีหัวใจเนี่ยน่าจะเป็นแบบคนใน quest นะคุยไปครับคุยไป <laughs> เราคุยไปเฉยๆก็พอแล้วโอเคคุยเรียบร้อยแล้วก็คนนี้ซื้อการ์ดแล้วไป ซื้อการ์ดอะไรไปเนี่ยราคา7 บาทใช่ไหมใบนี้อ่ะรับมาแล้วกันนะ แล้วก็วันพรุ่งนี้การ์ดใบตัว M จะขึ้นราคา เราเหมาการ์ดตัว M <laughs> เหมาครับใบนี้จะขึ้นราคานะซื้อมาเลยแล้วกันใบตัว M ใบตัว M ตัว M นี่ซื้อมาเราตังเยอะครับตอนนี้ตังเกือบร้อยอะ <laughs> ตังเราเกือบร้อยเอ้ยใบนี้ใบทองเหรอ ใบนี้การ์ดทองนะเนี่ยแต่ไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้มั้งแล้วแบบรอให้มันแบบลดราคาเราค่อยซื้อนะ อันนี้เราซื้อแค่5ใบนี้พออ่ะเช็คเอาท์มาเลยโอเคเรียบร้อย ทำไมรู้สึกช่วงนี้แบบลูกค้ามันหายไวจังเลยเนี่ยลูกค้าหมดร้านไวมากเลยนะเอ้ยใบนี้ราคาขึ้นอีก9 บาท อุ้ยใบนี้ขึ้น5 บาท อุ้ยราคาโคตรสูงเลย ราคาสูงมาก ราคาสูงมากเลยนะแล้วก็วันนี้ลูกค้าจะเยอะด้วยเราต้องรีบขายเราต้องรีบขายแล้ว <laughs> เราว่าบัฟอันนี้มันคือไอ้นี่นะก็คือว่าภายใน3วันนี้ถ้าการ์ดเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงราคาไอการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะคูณ2นะสมมติว่าถ้าลด5 บาทเนี่ยมันก็จะลดคูณ2เป็น10 บาทนะถ้าขึ้นก็ขึ้นคูณ2แต่ถ้าลดก็ลดคูณ2เหมือนกันนะคิดว่าน่าจะใช่นะ เรารีบขายไหม <laughs> เดี๋ยวมันจะลดราคาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไอ้การ์ดใบนี้จะขึ้นราคาการ์ดใบนี้มันจะถูกเอาออกจากการถูกแบนนะไอ้การ์ดที่มันแบบแพงๆอะไอ้การ์ดสีม่วงอุ้ยเราไม่ได้ซื้อไว้ด้วยอะเสียดาย <laughs> เสียดายที่ไม่ได้ซื้อไว้อะไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยที่มันเป็นรูปหน้าปกอันนี้นะมันคือการ์ดใบนี้ที่มันจะขึ้นราคานะโอ้จบเลย <laughs> ไม่ได้ซื้อไว้ด้วยสิอันนี้เรามาฉีกการ์ดก่อนการ์ดแพงๆนี่เดี๋ยวเราไปขายเนี่ยการ์ดพวกนี้แพงมากตอนนี้ รับมาเลยครับนี่ขายใบนี้ก่อนเลยแล้วกันนะใบนี้ราคาโคตรสูงฮะนี่รับมาแล้วก็อันนี้อุ้ยอันนี้30เลยเหรอ <laughs> ราคาสูงจังเลยอุ้ยใบนี้15ขาย ใบนี้8อะขาย <laughs> ใบไหนแพงๆเราขายเลยนะ ใบไหนแพงผมขายครับใบนี้อะขายขายให้หมดคนนี้ต้องการอะไร คนนี้ให้เราเลือกการ์ดให้สำหรับคืนนี้นะก็คือเลือก deck โอ้โหเลือก deck อีกแล้ว เลือก deck อีกแล้วเหรอ <laughs> ให้เราเลือก deck อีกแล้วนะใบนี้พลังโจมตีสูงนะ ครั้งที่แล้วที่เราเลือกผิดอ่ะเพราะว่าฝั่งที่เราเลือกมันพลังน้อยนะแล้วก็แบบไอ้สีพวกนี้มันน้อยมากเลยนะแบบฝั่งเนี้ยคือสีมันจะแบบมีความหลากหลายนะแต่ด้านเนี้ยคือสีเหลืองมันจะเยอะมากแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะชนะหรือเปล่านะเราเลือกอันนี้ไหมเราเลือกอันนี้ดีกว่านะ เอ้ยนี่ไงโอเคชนะเพราะว่า deck นี้มันพลังสูงนะก็เลยชนะโอเคนี่เราเหมือนเล่นซุ่มเลยเนี่ย <laughs> เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะเอ้ยอันนี้จะเพิ่มแล้วค่านี้นะ โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับนี่คนนี้เขาจะเอาการ์ดไปแข่งนะนี่มีคนมาซื้อการ์ดเราด้วย ขายครับขายวันนี้ลูกค้าเยอะ ลูกค้าเยอะอย่างนี้เราต้องขายการ์ดเอ้ยลูกค้ามา คนนี้ต้องการอะไร คนนี้เขาต้องการการ์ด A นะ การ์ดตัว A ให้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ ให้ตังค์6บาทเอง การ์ดตัว A ราคาถูกๆ ก็มีใบนี้นะ รูปกล้วยเนี่ย เอาให้ก็ได้นะ อันนี้เอาไปเลย ก็ใบนี้มีคนมาซื้อ อู่ตังค์เยอะ <laughs> ตอนนี้ตังค์เป็นร้อยแล้วนะ แล้วการ์ด deck ตัว C จะลดราคานะพรุ่งนี้อ่ะ ต้องรีบขายไปเนี่ย เรามีอยู่ด้วยอะเนี่ย <laughs> เรามีการ์ดตัว C อยู่ด้วยนะ เราไม่ได้เอาไปขายเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เราเก็บไว้จนกว่าจะขึ้นราคาก็ได้นะ มันเขาบอกว่ามีการ์ด legend มาขายราคาเป็นล้านเลยนะ แพงจังอะ <laughs> เรามีแค่150นี่ซื้อได้ไหมเนี่ย เราตอบอะไรดี อันนี้เราตอบอะไรดี ตอบอันนี้แล้วกันอะ ตอบไปมั่วๆ ตอบไปแบบมั่วๆครับ <laughs> ไม่เคยอ่านครับตรงนี้ มันยาวเกินไป ยิ่งภาษาอังกฤษ-10ด้วยเราเนี่ย <laughs> ภาษาอังกฤษติด-10วันนี้การ์ดอะไรลดราคานะลืมดูเลย อ๋อ วันนี้ไม่มีการ์ดลดราคา ไม่มีการ์ดลดราคา แต่เราดูการ์ดกันว่ามีอะไรน่าซื้อหรือเปล่านะ เราไม่รู้ว่า Pro Tournament นี่มันจะการ์ดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ เราเก็บการ์ดไว้ก่อนก็ได้มั้ง เรามีการ์ดขายไปเนี่ย เอ้ยยังมีอยู่ เรายังมีการ์ดเยอะนะ เขานอนเลยแล้วกัน Pro Tournament ทำให้การ์ดขึ้นไหมอ๋อนี่เหรอทำให้การ์ดขึ้นใช่ไหม แล้วมันขึ้นถูกจังอะ <laughs> มันขึ้นน้อยมากเลยนะเนี่ย ขึ้นโคตรน้อยเลย แล้วก็มีการ์ดลดราคาเพียบเลยวันนี้ วันอาทิตย์คนเยอะเหมือนเดิมครับ เพราะว่าหยุดเรียน <laughs> หยุดเรียนกันนะวันนี้ อุ้ยราคาลดเลยใบนี้ เหลือ6บาทเหรอ ตอนแรกมัน7บาท20นะใบนี้อะแต่ไม่เป็นไรหรอกมันยังแพงอยู่นะขายไปก็ได้นะ แล้วก็อุ้ยใบนี้ราคาขึ้นอ่ะขาย <laughs> ใบไหนขึ้นแพงๆผมขายเลยครับ ใบนี้อ่ะขาย ใบแพงๆขายให้หมดนี่ขาย <laughs> ขายไปเลยแล้วก็รีบเปิดร้านเลยแล้วกันนะ รีบเข้ามาในร้านผมได้เลยนะครับ แล้วมีของตกแต่งใหม่ไหมเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีเอามาให้อันใหม่แล้วป่ะ ที่มันเหมือนห่วงยางอะ มีไหมเนี่ยมันบางอย่างมันติดที่ไหนก็ไม่รู้นะ เนี่ยบางอย่างมันติดไม่ได้ อ๋อนี่ไง ติดตรงนี้ได้นะอ่ะติดเลย <laughs> ติดไปเลยแล้วกัน เอารูปโปสเตอร์ออกไปแล้วนะ โอเคเรียบร้อย แล้วก็อันนี้มีคุยอะไรเนี่ย อีกาต้องการคุยอะไรกับเรา มันคุยเกี่ยวกับเรื่องการ regen นะ ที่เราได้มาจาก Phantom อ่ะ แล้วก็ให้เราเก็บไว้อย่าบอกใคร <laughs> ไม่บอกหรอกครับ ถ้าเราบอกนี่ก็อาจจะโดนจับก็ได้นะการ์ดของโจรเนี่ย <laughs> เอามาจากโจรนะการ์ดที่เรามีเนี่ย แล้วก็นี่มีข้าวมาอีกนะ การ์ดสีดำจะขึ้นราคา แล้วก็อันนี้การ์ดรูปดาบก็จะขึ้นราคา อุ้ย อันนี้ดีนะเนี่ย การ์ดขึ้นราคาหมดทุกใบ เราต้องรีบเก็บ <laughs> เราต้องรีบซื้อการ์ดไว้นะ เดี๋ยวค่อยซื้อตอนแบบปิดร้านแล้วกันนะ คนนี้ต้องการมาซื้ออะไรเราเนี่ย ดาโว ต้องการ trade ใช่ไหม คนนี้เขาต้องการ trade ใบนี้กับใบนี้เรานะ อุ้ยคุ้มนะเนี่ย เราคุ้มเราคุ้ม <laughs> แต่เรา trade ให้หมดนะ ถึงไม่คุ้มเราก็จะ trade นะ เพราะว่าจะได้หัวใจนะ โอเคเรียบร้อยครับ เราจะ trade ทุกคนอะเราใจดี <laughs> เราอยากได้หัวใจไง ขายได้ไหมเนี่ย เอ้ย ใบนี้เดี๋ยวราคาขึ้นด้วยนะพรุ่งนี้อะเพราะว่าพรุ่งนี้ราคาสีดำมันจะขึ้นใช่ไหมอ๋ออีก2วันนะ อีก2วันการ์ดสีดำจะขึ้น เราต้องกอบโกยครับตอนนี้ ตังค์มีเป็นร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะรีบซื้อนะ เดี๋ยวต้องรีบซื้อการ์ดไว้เนี่ย ต้องเก็บการ์ดสีดำไว้ แล้วก็การ์ดรูปดาบก็จะเก็บไว้นะ ส่วนใบอื่นขายได้ครับ ขายให้หมด ลูกค้าน่าจะหมดร้านแล้ววันนี้ ออกไปได้แล้วครับ นี่ quest จะไม่เสร็จแล้วเนี่ย เราซื้อไอ้นี่ได้นี่ ซื้อไอ้ booster เนี่ย เอาเราซื้อไปแล้วเหรอ อ๋อ มันเลือกได้ใช่ไหม อ๋อ มันคือ booster ที่เรามีใช่ไหม แล้วก็เอาไปเลือกใส่ในวันที่แบบที่เราต้องการนะ มันบอกว่า 30 การ์ดของเราจะถูกขายนะ อันนี้การ์ดเราจะถูกขาย 5 ใบ อันนี้จะขาย 7 ใบ ส่วนอันนี้ 30 ใบ งั้นเราเลือกวันหลังๆมันก็ดีกว่าดิใช่ไหม ใช่หรือเปล่าเนี่ยเราไม่แน่ใจนะ ลองเลือกไหม อ๋อมันคือล้างสต็อกใช่ไหม เออนะมันคือล้างสต็อกแต่เราคิดว่านะ ก็คือขายการ์ดหมดตัว <laughs> ก็คือขายหมดตัวเลยนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวเรามาซื้อการ์ดสีดำก่อนเอ้ยใบนี้จะขึ้นราคานี่ใช่ไหม การ์ดสีดำนี่ใบนี้30 บาทเลยเหรอแพงจังอะ เฮ้ยมันแพงไปไหมเนี่ย30 บาทเลยนะแต่ถ้าเราเก็บไว้เนี่ยมันเป็นทั้งดาบเป็นทั้งสีดำเลยนะก็คือว่าอีก3วันนะมันราคาพุ่งแน่นอนไอ้ใบเนี้ยซื้อ <laughs> ยอมเสีย30นะเอ้ยนี่ก็เป็นทั้งสีดำแล้วก็ทั้งดาบด้วยอ่ะซื้อมาเลยแล้วกันนะทั้งสีดำทั้งดาบเนี่ยการ์ดดำแล้วก็การ์ดดาบเราจะซื้อไว้นะ การ์ดดำกับการ์ดดาบ การ์ดสีดำรูปดาบไอ้ใบนี้30 บาทอะแพงมาก <laughs> แพงมากเลยอะอันนี้เป็นการ์ดสีดำซื้อไว้สีดำซื้อไว้รูปดาบอะซื้อไว้ แล้วก็มีอันนี้รูปดาบซื้อไว้อันนี้ซื้อดีไหมเนี่ย30 บาทอะ ซื้อไปก็ได้นะเดี๋ยวราคามันจะขึ้น ของมันจะไม่ลดนะ <laughs> ไม่เอาแบบอยู่ดีๆก็ลดนะไม่เอานะแล้วก็อันนี้ก็จะขึ้นนะเนี่ยซื้อไว้อะโอเคแค่นี้ก็พอแล้วมั้งโอ้83 บาทอะซื้อมาเลยแล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้คือจนนะอะปิดร้านแล้วกันนะเราจะรีบไปอีก3วันครับ วันจันทร์วันที่เงียบอีกแล้ว ไอ้พวกวันธรรมดาเนี่ยร้านแบบจะเงียบมากเลยนะเราต้องรีบเพิ่มค่าความนิยมในร้านเรานะจะได้แบบลูกค้าจะได้มาเยอะๆอันนี้เราขายไปแล้วกันในการพวกนี้เนี่ยมันไม่ขึ้นราคาอยู่แล้วนะ นี่ขายไปอะไปขายไปให้หมดไอ้รูปดาบนี้ต้องเก็บไว้ก่อนอันนี้ขาย เฮ้ย7 บาทนี่คุ้มไหมเนี่ยขายไปแล้วกันนะเราไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ก็ได้นะ ตอนนี้ก็รอลูกค้ามาครับวันนี้มีการ์ดดีๆขายไหม วันนี้มีการ์ดสีดำวันนี้ การ์ดสีดำการ์ดรูปดาบก็มีนี่ต้องแบบซื้อไว้เยอะๆแต่ถ้าซื้อไว้บางทีมันก็ขายไม่ออกนะบางทีมันขายไม่ออกเพราะว่าลูกค้าน้อยนะอันนี้มีเมลมานี่ที่เราซื้อไว้ของเพลง <laughs> บอกเลยว่าแพ็คนี้นี่เกือบ100เลยนะครับเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ย เก็บมานี่โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวพอวันที่มันแบบราคาขึ้นเราจะใช้แท็กเลยนะลูกค้ามันจะได้รีบซื้อของเราไปวันนี้ลูกค้าน่าจะมาแค่ 2-3 คนเอ้ยนี่เควินมาอีกแล้วนี่เริ่มจำหน้าตาได้แล้วเนี่ย <laughs> เควินนี่ก็มาบ่อยนะเนี่ยเควินมาทุกวันจันทร์เหรอใช่ไหมเควินว่าไงมา trade การ์ดอะไรกับเรา โหมาถามชื่อการ์ด สวยแล้วไง ใช่สวยแล้ว <laughs> ไม่รู้อ่ะเราไม่รู้นะว่าการ์ดใบนี้ชื่ออะไรอ่ะคิดว่ามันน่าจะชื่อ missile นะเพราะว่าในรูปมันมี missile เยอะ missile เมาส์ป่ะเนี่ย <laughs> ใช่ไหมเนี่ยมันจะใช่หรือเปล่าอ่ะเอาอันนี้แล้วกันนะเราคิดว่าอันนี้น่าจะใช่ที่สุดแหละเพราะว่าเป็น missile นะ อ้าวผิด ไม่นะเควินโกเราเลยแล้วตกลงมันชื่ออะไรการ์ดไปนะเราต้องจำชื่อการ์ดไปแล้วนะ <laughs> ต้องจำชื่อการ์ดไว้บ้างแล้วเนี่ยตอนนี้เอาไม่มีบอกเหรอแต่เราเคยมีนะการ์ดใบนั้นอะ เอ้าไม่เห็นมีบอกเลยอะแล้วมันชื่ออะไรเนี่ยเควินบอกเราได้ไหม <laughs> เควินไม่บอกหน่อยหรอเควินเดินกลับบ้านไปแล้วเนี่ย <laughs> เควินก็ไม่ยอมบอกเราด้วยนะเราตอบผิดเนี่ยคนนี้ต้องการการ์ดที่เป็นแบบสภาพดีนะการ์ดสภาพดีใบนี้ไม่ขาย <laughs> เราจะให้ใบที่มันถูกๆแล้วก็ไม่ขึ้นราคานะ หาใบแบบสภาพดีๆอันนี้ไม่ได้อันนี้เป็นแบบใบที่โดนทำ damage ไปแล้วเหมือนจะไม่มีเลย งั้นลูกค้ารอไปก่อนนะอันนี้รอไปก่อนนะครับอันนี้มีอะไรทัวร์นาเมนต์มันจะเป็นเรื่องทัวร์นาเมนต์นะแต่ไม่มีอะไรหรอกโอเคเรียบร้อยปิดร้านดีกว่าแล้วนี่คือแบบเควินเราตอบไม่ถูกอะมันไม่ใช่ missile ได้ไงเนี่ยเราคิดว่ามันต้องเป็น missile อยู่แล้วนะ <laughs> เมื่อกี้แบบเราเห็นว่ามันมีรูป missile เยอะไงแต่ไม่แน่อาจจะเป็นอันกลางที่เราไม่ได้ตอบนะ เราต้องจำชื่อการ์ดไว้นะไม่งั้นจะจบเลย <laughs> เควินเสียใจเลยนะเมื่อกี้นี้อันนี้รีบเปิดร้านเลยแล้วกันนะวันนี้การ์ดอะไรขึ้นราคา วันนี้การ์ดสีดำใช่ไหมวันนี้การ์ดสีดำขึ้นราคานะต้องเป็นการ์ดสีดำที่ไม่ใช่รูปดาบเราจะขายนะเพราะว่ารูปดาบพรุ่งนี้มันก็จะขึ้นอีกนะ นี้เป็นสีดำแต่เป็นรูปดาบ นี่สีดำมาขายเราลืมซื้อการ์ดสีดำทิ้งไว้แล้วเนี่ย ลืมเลย <laughs> ลืมไปเลยว่าจะซื้อการ์ดสีดำทิ้งไว้นะแต่ไม่เป็นไรรอพรุ่งนี้ก็ได้ใบนี้51แล้วอะแต่พรุ่งนี้มันจะขึ้นอีกนะเรารอพรุ่งนี้แล้วกันอันนี้มีเมลมาเราได้ซื้อไว้เหรอ อ๋อโปสเตอร์การ์ด Legend นะอุ3 ล้านเลยเหรอ <laughs> โคตรจะเพลงเลยนะเนี่ยแล้วก็สามารถมาเจอได้ที่แฮร์รี่ช็อปนี่มันร้านเรานี่ <laughs> ในรูปนี่มันร้านเรานี่ก็คือว่าการ์ดใบนี้มันจะถูกมาแบบโชว์ในร้านเราเหรอ น่าจะใช่เลยนะการ์ดโคตรจะแพงเลยเราว่าไอ้ Phantom Mark มันต้องมาขโมยอีกแน่เลย <laughs> ไม่แน่นะมันอาจจะมาขโมยอีกก็ได้นะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องหาการ์ดสภาพดีมาให้ลูกค้าด้วยนะเฮ้ยเอาไม่ทันแล้วเมื่อกี้จะเอาใบนี้ให้สักหน่อยใบนี้มันถูกไง เราก็ลืมไปว่าเราก็มีใบแบบถูกๆให้อยู่เนี่ยใบเนี้ยใบนี้มันให้ได้นะแต่ไม่ทันแล้ว <laughs> ลูกค้าหยิบไปอย่างไวเลยเมื่อกี้นี้เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอลูกค้ามานะไอ้คนนี้มาอีกแล้ว B คนนี้ชื่อ B บอกว่า เฮ้ยใบนี้มันราคาแพงนะคนนี้บอกว่าเขาเจอการ์ดใบนี้ใน booster pack นะ ใบนี้ราคาแพงมากนะ เขาจะขายให้เราเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่อ่ะอู้91ไม่ซื้อ อันนี้มันแพงเกินไปถึงแม้จะให้หัวใจเราเราก็ไม่เอาแพงโคตร <laughs> แพงโคตรเลยนะ91 บาทอะขายแพงเกิน <laughs> มันขายแพงเกินไปโทษทีนะเราแบบเราก็อยากจะซื้อให้ได้หัวใจหรอกนะแต่แบบมันแพงเกินไปอะ91 บาทนี่หมดตัวเลยนะเดี๋ยวเราซื้อใบนี้ทิ้งไว้พรุ่งนี้การ์ดสีดำแล้วก็การ์ดรูปดาบจะขึ้นราคานะเดี๋ยวเราจะซื้อการ์ดรูปดาบไว้สีดำไม่ขึ้นอีกสีดำมันขึ้นวันนี้แล้วนี่ซื้อมาซื้อมาซื้อมาเลย ซื้อมาให้หมดที่เป็นรูปดาบเนี่ย นี่ใบนี้อุราคา12แล้วอะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะขึ้นอีกนะมันจะแพงมากซื้อมาให้หมดนะรูปดาบเนี่ยนี่ซื้อมาพอไหมเนี่ยตังเราอะ54โอเคตังพออยู่ซื้อโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็ปิดร้านเลยลืมซื้อการ์ดสภาพดีเลย <laughs> ลืมซื้อให้ลูกค้าเลยเนี่ยเอ้ยใบนี้ขึ้นราคา15 บาท อุ้ยราคาขึ้นสูงเลยพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย <laughs> วันพุธนี่เราจะรวยครับเราจะเป็นเศรษฐีแล้ว <laughs> ขายการ์ดจนรวยบอกเลยอุ้ย67 บาทแล้วขาย67 บาทอย่างนี้ขายครับขายแค่แพงๆก่อนแล้วกันนะ ใบนี้33เราซื้อมาเท่าไหร่ เราซื้อมาเท่าไหร่นะใบนี้อะ มันถูกลงไปเนี่ย มันถูกลงหรือเปล่าเนี่ยทำไมเรารู้สึกว่ามันตอนแรกมันแพงกว่านี้ไม่ใช่หรอ ไม่รู้นะ <laughs> ไม่แน่ใจนะว่าเราซื้อมาเท่าไหร่อ่ะแต่ทำไมมันเหมือนมันถูกลงเลยเนี่ยอันนี้เก็บไว้ก่อนละกันนะวันนี้เราจะขายแค่การ์ดแพงๆก่อนอันนี้เก็บไว้ก่อนขายการ์ดพวกรูปดาบเนี่ยขายก่อน นี่การ์ดรูปดาบขายไปโอเคแล้วก็เปิดร้านเดี๋ยวเราติด tag ด้วยแล้วกันนะติด tag ให้การ์ดใบนี้เลยนี่ต้องสนใจนะใบนี้67 บาทเนี่ยต้องรีบมาซื้อนะครับ แล้วก็อันนี้ติด tag ให้ติด tag ให้การ์ดแพงๆ <laughs> ติด tag ไว้ให้ลูกค้าจะได้เข้าเยอะๆนะไม่ลูกค้าสนใจอ่ะลูกค้าสนใจเอ้าไปแล้วไม่ลูกค้าหนีไปแล้ว <laughs> นี่ขนาดเราติด tag ไว้ลูกค้ายังไม่มาซื้อเลยเนี่ยแล้วก็คนนี้ decline เอ้า quest เรามันไม่เสร็จนี่ เนี่ย quest นี้เรายังไม่เสร็จเลยนะเราว่าเราน่าจะอดนะ <laughs> น่าจะอดแล้วแหละเดี๋ยวเรารับอันใหม่มาแทนแล้วกันนะอันนี้น่าจะง่ายอยู่โอ้อดเลยนะอด quest เลยเนี่ย เฮ้ยอันนี้เอาอันนี้แล้วกันนี่ทำให้ลูกค้าสนใจนะ วันนี้ลูกค้ามันเงียบอ่ะเราไม่รู้ว่าลูกค้าจะมาเยอะหรือเปล่ามันจะซื้อการ์ดเราไหมเนี่ยการ์ดเราราคาขึ้นนะลูกค้าอันนี้เดี๋ยวเราฉีกก่อนฉีกซอง หรือการ์ดมันเยอะด้วยดิ <laughs> แล้วลูกค้ามันน้อยเราไม่รู้ว่าจะขายหมดหรือเปล่านะวันนี้เนี่ย โอเครับมาให้หมด ลูกค้าซื้อหน่อยเถอะ ซื้อหน่อยนะใบนี้อ่ะเอ้ยนี่หยิบไปแล้วโอเค67 บาทเราได้แล้วเราได้ตังค์แล้วตอนนี้อ่ะรับมา67 บาทตอนนี้รวยเอ้ยวันนี้มีรัดด้วยโอ้โชคดีนะ 10% ยังติดเลยอะพอ 10% ติดมันจะทำให้ลูกค้าเยอะนะวันนี้ ลูกค้ามาเร็วลูกค้ามา <laughs> รีบมาซื้อของผมนะครับโอ้ลูกค้าเต็ม <laughs> ลูกค้าเต็มจริงด้วยนะเนี่ย นี้อะไรอ่ะอ๋อคนนี้ต้องการขายการ์ดนี้ให้เรานะ ขายให้คุ้มนะเนี่ยราคา6 บาทเองอะเรารับแล้วกันนะรับมาเลยนี่โอเคเรียบร้อยขายให้ถูกๆอย่างนี้ผมก็เอาดิครับนี่โอเคขายไปอันนี้ ขายให้หมด อันนี้รูปดาบมันขึ้นราคาอยู่ขายแล้วกันนะแล้วก็ตัวเองนี่จะขึ้นอีก3 วันนะรูปปากจะลดลงพรุ่งนี้ปีนี้อ่ะรับมาโอเคเรียบร้อยหมด <laughs> ลูกค้าหมดร้านแล้วนะตอนนี้เนี่ยลูกค้าหมดร้านแล้วเดี๋ยวเราเก็บก่อนแล้วกันนะค่อยขายวันพรุ่งนี้นะครับลูกค้าอุ้ยใบนี้ขึ้น trading ด้วย trading นี่มันจะราคาคูณ2นะแต่เราไม่ได้ขายดิ <laughs> ลืมขายไปเลยเนี่ยบางใบเนี่ย ใบแพงๆยังอยู่เลยเนี่ยแล้วก็นี้มี quest มาใหม่ด้วยต้องการ blue card นะเราต้องหาการ์ดให้ลูกค้าแล้วแหละใบนี้ก็ได้นะกวางเนี่ยกวางราคาถูกอ่ะเอาไปเลย แล้วก็การ์ดสีฟ้า การ์ดสีฟ้าเหมือนเราจะไม่มีอ๋อนี่ไงมีใบหนึ่งแต่มันขาดนะลูกค้า <laughs> มันขาดนิดหน่อยนะใบนี้เนี่ยโอเคเรียบร้อยอู้มีตัง200แล้วอ่ะอู้ตอนนี้รวย <laughs> ตอนนี้เรารวยแล้วนะเราทำ quest เสร็จภายในวันเดียวเลยนะ quest ที่ให้เราทำเงิน24 บาทภายใน7 วันเนี่ยเราทำวันเดียวเสร็จเลยโอเคถ้างั้นคิดว่าเดี๋ยววันนี้เราพอไปแค่นี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part หน้าตอนนี้เราแบบกิจการรุ่งเรืองแล้วเนี่ยเราเริ่มมีการ์ดราคาแพงๆมาขายในร้านแล้วนะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปนะครับบ๊ายบาย